เดี๋ยวอยากเอาข้าวหลามไปส่งร้านขายยายนะเด้อ
โอ้ยจะเอาไปส่งทำไมรถยายมันไม่มีคนซื้อ
เออเอาไปโหลดมีคนซื้อกินได้แหละ
น้าอ้ำยายเอาข้าวหลามมาฝากขาย
เดี๋ยววางไว้นี่แหละ เดี๋ยวขายให้ดอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมีเพื่อนมาใหม่ มาอยู่ห้องเรานะคะ มาจากกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวจะให้เพื่อนใหม่มาแนะนำตัวเองนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณพิช สุขินวิทยา มาจากกรุงเทพมหานครครับ
อันนี้ก็ขนม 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 โอ้ น่ากินแท้วะ
อันนี้แม่เราซื้อให้
เรามีนี่นะเว้ย
ลูกพี่ ขอกินเด้งวะ
ให้เด็กใหม่กินก่อน เอานี่ เราไปเตะบอลเถอะ
เราไม่ไปหรอก
น้องเกียร์นี่แม่ขนมบ้านเขา
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย
เป็นอะไร
พาวเอาอะไรให้กาฟิลกินอะ
เราไปตามครูกันเถอะ
ปวดท้องครับ
เป็นอะไรลูก ทางนู้นทางไหน อยู่ตรงไหน ไหนอะ ไหนดูสิ เป็นอะไรลูก ปวดตรงไหน ไหวไหม ไปไปไป เดี๋ยวคุณครูพาไปหาหมอ ไหวไหม เบาๆ เบาๆ คุณหมอคะ คุณหมอคะ เด็กปวดท้องค่ะ
เอ้า เป็นอะไรครับลูก
เป็นไรลูก ปวดตรงไหนอะลูก
ไปกินอะไรมาคะลูก
ผมกินขนม กินน้ำอัดลม และกินขนมที่ใส่ในกระบอกไม้ไผ่
อ๋อ ข้าวหลามนะใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับ
เท่าที่หมอฟังอาการมานะคะลูก มันจะมีน้ำอัดลมใช่ไหม ขนมแล้วก็ข้าวหลามนะ หมอว่าเนี่ยการที่หนูปวดท้องเนี่ยเกิดจากน้ำอัดลมที่หนูดื่มเข้าไปนะคะลูก ไปเข้าห้องให้หมอตรวจท้องนะคะลูก ไปนะคะ ไป อันนี้ค่ะ คุณครูค่ะ มา พาน้องมาตรวจห้องแล้ว มาตรวจท้องได้เลยค่ะ มา มา
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ รับยานะคะ เดี๋ยวหมอจะมียาจ่ายตามอาการนะคะ ตอนนี้เป็นปวดท้องเนื่องจากกินน้ำอัดลมนะคะลูกนะ
ขอบคุณครับยังลูก
อ่ะ
ยายไอ้หนูบอกแล้วว่ามันขายไม่ได้
รู้ไหม ข้าวหลามยายพาทำนี่ยายทำตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านี่เด้ วันหนึ่งถ้าไม่มียาย ยายก็อยากให้นางรักษามันไว้ ความหอมความหวานของข้าวหลามนี่แหละ
วันนี้เขามีพากันกินแล้วได้ยาย ข้าวหลามหนูคือเหลือแค่สามบ้าง
ก็มีคนมาซื้อไปนี่แหละ อันนี้เงิน
แล้วเขาแอบมาซื้อข้าวหลามเขา
แม่เราก็ชอบว่าแต่มันทำยังไงเหรอเพื่อน
เดี๋ยวเราพาไปดู ข้าวหลามบ้านเขาอร่อยไหม
อืม อร่อยมาก เราชอบ นี่เรามีขนมบ้านเรามาให้ด้วยนะ ลองชิมดูสิ
อืม อร่อย